สวัสดีค่ะผมก็ในช่อง Sunday Sunday วันนี้เราก็มาดูห้องครัวกันนะคะมามามาดูกันเลยนี่อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะก็ นี่ก็ประมาณนี้เลยทุกคนก็ดูเอานะคะก็คือห้องครัวนี้ก็ประมาณนี้นะคะส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวเราเปิดตู้ให้ดูกันนะคะ นี่อันนี้ ตู้อันนี้นะคะก็จะเป็นตู้ใหญ่ค่ะ สามารถเก็บแบบเก็บผ้าอะไรก็ได้นะคะส่วนตู้นี้ก็คือที่เก็บช้อนนะคะนี่สามารถเก็บช้อนได้ แล้วก็มีตู้ด้านบนแต่เราเปิดไม่ถึงนะคะแล้วก็มีที่เก็บของด้านบน นี่อันนี้ก็เป็นเตาแก๊สนะคะ ในราคา ในราคาของมันนะคะก็อยู่ในราคาที่
สามพัน
สามพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
สี่ร้อย โอเค
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่วางนะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นที่แบบอะไรนะ ที่เขาแบบตั้ง
ใส่ใส่ใส่ถังแก๊ส
ล้างจานหรืออะไรนะคะเปิดใส่ถังแก๊สส่วนอันนี้ก็ตู้ที่สามารถอะไรนะ เข้าไปแอบได้เลยเนี่ย ส่วนอันนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะอันนี้นะก็เหมือนกันค่ะ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูอันนี้คือห้องครัวกับอะไรนะคะมันจะไม่เหมือนกันค่ะมันจะเป็นแบบอีกแบบนึงก็จะเป็นสีขาวอีกแบบนึงก็จะเป็นสไตล์สีดำนะคะ นี่สไตล์นี้เป็นแบบ อ่านี่ อันนี้ก็วางช้อนได้นะคะแต่จะมีที่วางเยอะกว่าเนาะ ใครที่ชอบอันไหนก็เอออันนี้ก็ใหญ่นะคะแต่ว่าตู้มาดูเปิดอันนี้มากกว่า อันนี้ก็มีที่เก็บช้อนเนาะ ก็เหมือนเดิมนะคะแต่ อันนี้ก็ใหญ่เหมือนเดิมนี่แล้วก็ตรงนี้ก็มีที่วางของมีกระจกเนี่ยค่ะตู้กระจกอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนอันนี้ก็คือที่ล้างจานนั่นเองที่ทุกคนรู้จักนะคะ นี่ก็มีตู้ด้านบนด้วย นี่อันนี้ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะเป็นที่วางแบบ เป็นซิงค์ล้างจานอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ก็ที่วางของนะคะที่วางแบบจะวางอะไรก็ได้มาเดี๋ยวเรามาดูที่ส่วนนี้กันเลยที่นึงนะ นี่ อีกที่หนึ่งก็จะดูเรียบๆนะคะนี่อีกที่หนึ่งก็จะดูเหมือนเรียบๆเนาะแล้วก็ อันนี้นะคะเขาปิดเปิดโครงหลังโลกส่วนอันนี้คืออะไรคะ ทีวีหรืออะไร นี่
ที่ดูด
ที่ดูด
ที่ดูดควันไง
นี่ที่ดูดก็เหมือนทีวีมากเลยนะคะส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นตู้เก็บของของเรา อ๋อตู้เก็บช้อนของเขาเนาะ ส่วนอันนี้ตู้
นะเดี๋ยวโอเคแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตามแม่ไปมาเลยบ๊ายบายลาลา
บาย สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย